อืม อืมมือแดง พี่น้อง ได้เก็บแป๊บเดียวพอแล้ว สุกบ่ทันได้เต็มที่บางอัน บางอันก็เราจะไปเฮ็ดน้ำผลไม้เราจัดการเลยค่ะ นี่เลยไปต้ม เป็นนึ่งใส่น้ำตาล เจ๊เดี๋ยวนะ ค่ะเก็บ ผลไม้ผลไม้ป่าเด้อค่ะลูกแบล็คเบอร์รี่ Søt og sur, sånn, Jonas. นั่นได้สุกได้สุกตรงนี้สุกซ่า จุดอื่นมาสวัสดีค่ะมันนี่ตอนนี้ก็สี่โมงสี่โมงเสร็จๆนะคะเนาะเลิกงานแล้วก็ ผ่านขับรถผ่านมาพอดีมาเจอ เบียร์นะแบ้เนาะแบล็คเบอร์รี่กำลังสุก หลายค่ะ
Skal vi gå?
เพิ่นเก็บ
Da tar det jo lengre tid.
อืมเด็กก็ฟินเด็ก เพราะปกติหลายหลายดกดก แต่ว่าคนเพื่อนบ้านเพิ่นก็เก็บไปแล้วเนาะบัดนี้เฮารอบนี้มันดกอีกมันสุกอีกแล้วเฮาก็เลยไปฟ้าวเก็บกันนี่ลมลมเลยค่ะอุณหภูมิก็สิบหกองศาลมฝนก็ตก สลับกับลมเนี่ยเรื่อยๆอยู่นี่ล่ะตามไปนะคะไปเก็บแบล็คเบอร์รี่กุหลาบป่าเต็มเลยนะคะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ขนาดว่ามีคนมาเก็บไปแล้ว อันนี้สุกไหมแล้วจ้ะมึงอยู่เนี่ยเก็บซิมเลยอย่างซิมสมัครสมัครอร่อยมั้ยลาสมัครบุรันสมัครกะ
Akkurat den var litt sur.
อืมเขาเก็บแบบสุกๆบอกว่าอันเมื่อกี้นี่ส้มมาสั่นเพราะว่านั้น
Mm.
อร่อยไหม
Den var sur.
Sur, søt, litt søt og sur.
Den var litt søtere enn den andre.
อืมอืมอืมเปียกเก็บเด้อพี่น้อง มันหลายกำลังสุกหลายคักก็หลายคักเดี๋ยวเราไปส่องเบิ่งเรื่อยๆตรงนี้อยู่ข้างทางนะจ๊ะข้างทางอุ้ยขึ้นไปข้างๆไปข้างๆพี่น้องมันเป็นน้ำน้ำมันสิเกาะกูได้มาหักกิ่งมันลงมาคนมาเก็บรอบก่อนหน้านั้นเพิ่นหักกิ่งลงมา อุ้ย
Mm.
ต้นไม้หักพี่น้อง ต้นไม้หักลงเกือบสิขวางทาง
Oi.
โอ้ย เก็บเก็บเก็บอยู่นะสุกใหม่ๆพี่น้อง มันเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว แต่ว่ามันสุกมาอีกไหมมื้อนี้บ่แดดเลยมื้อนี้อุ้ย ดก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 อีหลี สุกบ่ทันได้เต็มที่บางอัน บางอันก็เราจะไปเฮ็ดน้ำผลไม้เราจัดการเลยค่ะ นี่เลยไปต้ม เป็นนึ่งใส่น้ำตาลเจ๊เจ๊อยู่ไหนค่าเก็บผลไม้ ผลไม้ป่าเด้อค่ะ ลูกแบล็คเบอร์รี่ Søt og sur, sant, Jonas? Det er godt. Masse D-vitamin. Masse C-vitamin. วิตามิน วิตามินหลายเลยค่ะ เปรี้ยวๆ ขายบักเล็บแมวบ้านเฮาล่ะ เพราะว่ามันมีหนามเด้ บักมีแนวบักเล็บแมวก็มีหนาม อันนี้ก็มีหนามบางหน่วยมัน ตรงนี้บ่มีทันบ่ทันได้มีคนมาเก็บเด้ ห้อยว่ามีคนมาเก็บเด้ สุกเต็มเลย เต็ม เต็มข้างทางเลย ออกมา แต่ก่อนบ่มี หลังจากเพิ่นไปขนดินมาแล้วก็มาถม ถมเฮ็ดถนนหมดนี่ มันนี่มันเชื้อเนาะ มันมี มันมีเม็ดมัน มันละขึ้นเต็มเลย เก็บ เก็บจั่งใดก็ แถวนี้เก็บอยู่ตรงนี้เบิดเลย แถวละแวกนี่ แถวเพื่อนบ้านเฮานี่พากันมาเก็บ เฮาก็ เฮาก็อีกคนหนึ่งอะสิมาเก็บ แป๊บเดียวได้สิเต็มแล้ว เบิ่งหนามมัน อันนี้บลูเบอร์ แบล็คเบอร์รี่ป่าหนามมัน เบิ่งหนามมันนั่นได้สุกได้สุกตรงนี้สุกซ่า จุดอื่นอาจสิสุกไปเกือบเบิดแล้ว ตรงนี้เห็นปะสุกซ่ายังบ่ทันได้ใหญ่เบิดเลยโยเนสเต็มเลยพี่เต็มเลยพี่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกกันยาเด้อค่ะมื้อนี้วันที่สิบหก ยี่สิบหกกันยา มื้อนี้วันที่ยี่สิบหกกันยามื้อเฮาสุกยังบ่ทันได้หมดเด้ค่ะ แต่ว่ามันสุกช้าแหมป่านี่แหม นี่เห็นบ่เต็มเลย หมากมันดกๆเลยทยอยสุกอันใดเราก็ค่อยเก็บเอาที่มันสุกแล้ว อันใดทันสุกเดี๋ยวมันก็สิทยอยสุกถ้ามีแดด พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งเบิ่ง เต็มเลย สุกยังวะ พี่น้อง รสชาติมันจะเป็น หวานๆอมเปรี้ยวเนาะ ลูกใหญ่ๆ อืม อืม แซ่บ แบบว่าบ่เคี้ยวเลย ยำแป๊บเดียว กลืนๆเลยเปรี้ยว อืมแซ่บบ่ยังไง
อืม
แซ่บบ่
แซ่บหลาย
อืม เปรี้ยว อันใดบ่สุกคักมันก็เปรี้ยวอันใดสุกคักก็หวานๆ อืม มื้อนี้เก็บเลิกงานมา สี่โมงกว่า มาเก็บ เลือกเอาที่มันสุกๆ จะจะเห็ด มึงดู อืม เอาสุกๆมันค่อยหวานสุกๆมันหวานดีดี อันบ่สุกมันอาจสิเปรี้ยว เปรี้ยวนำ โยนัส
อืม
อืม เว้ย ดกคักขนาด ห้อยเพิ่นมาเก็บจนพอแห้งแล้วตรงนี้ ใกล้บ้านเพิ่นแต่ว่า ว่ามันก็ยังหลายอยู่ อืมเละ สุกจนเละ เก็บบ่ได้เนาะอยู่ในนี่ บุญหาดันเรน ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ นั่นนะ โอ้น้ำติดเชื้อเราเฮ็ดจังไดบัดนี้ อืม อืมมือแดง พี่น้อง ได้เก็บแป๊บเดียวพอแล้ว แซ่บบ่ยามเนี่ย อืม งานนี่พี่น้องเอ้ย งานนี่บักหลายเลย เนาะ มื้อนี้ประมาณห้าโมงแล้วเด้อค่ะเอาก็มาเก็บแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมง ได้ถังหนึ่ง ได้ โถหนึ่งพอดี เดี๋ยวเอาไป เอาสิได้กิน สดๆเบิดเลยนี่เบิ่งทรง เพราะว่ามันแซ่บไหม แซ่บแซ่บ มันแซ่บแซ่บหวานหวานอมเปรี้ยวไหมแซ่บแซ่บไหมคล้าย คล้ายบักเล็บแมวบ้านเฮาได้เบิ่งดูพุ่น น้ำสีแดงอ่องฟ่องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะสวัสดีครับยูเนส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย น้องโกไป กลับบ้านแล้วค่ะย่างไปแป๊บเดียว บ้านแล้ว บรรยากาศแล้ว ค่ำๆ กุหลาบหิน กุหลาบป่าดอกเต็มเลยบัดนี้หมากเต็มคือกัน นัดก็กำลังเก็บได้แล้ว นัดก็กำลังเก็บได้แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราเก็บอุ้ย หล่นหล่นแล้วเห็นบ่แสดงว่ามันสุกแล้ว มันแก่พอได้เก็บแล้ว เก็บอยู่ข้างทางนะค่ะ ต้นนัดเบิดเลยเด้อนี่ กระรอกมักกิน อาหารกระรอก เห็นบ่ ลูกนัดเดี๋ยวพอเราพาเก็บเนาะค่ะเนาะ เป็น มื้อนี้มื้อนี้เก็บแบล็คเบอร์รี่ก่อน